มานะจ้ะพี่น้องมานะ มาเกี่ยวเขา มีกระตา ทั้งแว่นกันแดด ทั้งขวดน้ำ เกี่ยวเขาระยานหิว ได้พกมานำพี่น้อง ในน้ำมีปลาในนามีข้าวบ่อนี้มีปลาบึกนะคะ ปลาบึกตัวใหญ่มากเลย อุ๋งอิงกับแม่ งัวหน่อยซื้ออุ๋งอิงได้อพี่น้องงัวซื้ออุ๋งอิง มาเกี่ยวเขาจ้ามาเกี่ยวเขากำมาเกี่ยวเขากำพี่น้อง พูนแปลงหน้าเขากำมันเห็นปะ พูน อุ๋งอิงทำอะไร อุ๋งอิงทำอะไร ดูพี่น้องเขาว่ากายางไก่งัวขอยาน คนกับวัวเป็นเพื่อนกันเนาะ พยายามมาทางนี้ดีกว่า พี่น้องผักขั้นจอง ผักขั้นจอง ใส่อ้อมเนื้อแซ่บๆเลยพี่น้อง มานาจะมานามาเกี่ยวเข่า เดี๋ยวให้ดูอิงอุ้งอิงอีกรอบอุ้งอิง เอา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 อะไรอะไรอะไรมันหยังมันหยัง หืม มันหยัง บ่มีแนวมาให้กินดอก โอ้ย <laughs> อุ้งอิงตกใจ หืม ไปเราไปเกี่ยวเข่าปะ ไปมาไปเกี่ยวเข่าเอาเร็ว เร็ว มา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 ไปไปเกี่ยวเข่า ข่อยคุยกับงัวรู้เรื่องนี่พี่น้อง มาเลยปะเกี่ยวข้าวปะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งแปลงหน้าเขากำนี่พี่น้อง มานาจ้า เบิ่งให้เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าก็งามงาม พกน้ำมาพร้อม พกขนมมานำ ข่อยเอาเสื้อแขนยาวมาสองตัว สีฟ้าอยู่ในกระตาพี่น้อง ข่อยย่านแดด ฝนตกบ่ย่าน หนาวบ่ย่าน แต่ย่านแดดพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันเด้อ ที่ย่านเพราะอย่างหูบ่ อันข่อยข่อยเป็นคนผิวดำนะ ผิวคล้ำๆอ่ะ ก็ย่านข่อยดำก็เก้า <laughs> ก็ย่านแดดพี่น้อง ถึงแล้วแปลงนาข้าวก่ำถึงแล้ว แปลงนาข้าวก่ำจ้าแปลงนาข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวดำจ้า แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องยามแลงแดดออก ข้าวเหนียวดำจ้า มาเกี่ยวข้าวก่ำนะพี่น้อง มีแปลงหนึ่งพี่น้อง อันนี้ อันนี้ข้าวเจ้า แปลงนี้ข้าวเจ้า ตรงนู้นจะเป็นปลาเห็ด เห็นว่าเห็นปลาเห็ดบ่คุณ